สวัสดีอีกคลิปหนึ่งนะครับผม คลิปนี้ แอดจะพามาดู สูตรเดียวนะครับ จะมีทั้งหลักร้อย หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยบนนะครับเรียกว่าสี่จังหวะนะครับ สูตรนี้แอดไม่ได้ใช้มาหลายเดือนแล้วนะครับหลายงวดแล้วก็สิบกว่างวดนะครับ อันนั้นแหละที่แอดบอกว่าเพิ่งค้นเจอ อยู่ในเล่มเดียวกันกับ เด่นล่างตัวเดียวนั่นแหละนะครับอยู่ในสมุดเล่มเดียวกัน เพิ่งค้นเจอก็เลยได้เอานำมาใช้เอามาบวกดู คำนวณดูปรากฏว่าเขายังเดินอยู่นะครับผม ก็เลยจะเอานำมาฝากนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับผมก็ฟังคำเตือนกันสักนิดหนึ่งนะครับ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณจากสถิติย้อนหลังคาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นคัดสูตรหวยเด็ด Channel สูตรนี้เมื่อก่อนแอดใช้เป็นสูตรเพชรนะครับผม สูตรเพชร การบวกผลลัพธ์ที่ได้ก็จะได้แบบเดียวกันนะครับแต่ทีนี้ แอดตั้งแบบสูตรเพชรนั้นมันเปลืองกระดาษนะครับเพราะว่ามันเปลืองกระดาษ แอดก็เลยมาใช้แบบนี้นะครับจะได้ ย่อกระดาษลงจะได้ไม่เปลืองนะครับผม ว่าเปลืองกระดาษแบบไหนนะครับเดี๋ยวแอดจะทำให้ดูนะครับ ก็คือ แบบนี้นะครับเมื่อก่อนที่แอดใช้นะ ก็สมมุติว่า ในงวดที่แล้ว เลขออก งวดก่อนนู้นนะครับงวดก่อนนู้นงวดก่อนนู้นเลขออก เก้า หนึ่ง สามอย่างนี้นะครับ เก้า หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ หกอย่างนี้ แล้วก็จะเอามาเรียงกันแบบแบบใหม่ก็คือให้เป็นเก้า หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ หก บวกกันมาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะได้ศูนย์ อันนี้ได้สี่อันนี้ได้สี่อันนี้ได้หนึ่งอันนี้ได้หก เนี่ยบวกมาอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้บวกกันก็จะได้ สี่ บวกกันได้ศูนย์ สองตัวนี้บวกกันก็จะได้สี่ เนี่ยนะครับ แล้วก็ห้า หก เจ็ด แปดอย่างนี้นะครับ ห้า หก เจ็ด แปดนี่ไปลักษณะนี้นะครับแล้วก็ที่ว่าเป็นเพชรก็คือ อย่างนี้นะครับ เขาจะโค้งมาแบบนี้นะครับ นี่ โค้งมาหาแบบนี้เนี่ยครับมันเปลืองกระดาษนะครับส่วนนี้ หกบวกกันนี้เป็นเก้า <coughs> นะเก้าบวกหกเป็นห้านะครับ เนี่ยเขียนไม่พอนะครับก็คือ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอย่างนี้นะครับ <coughs> แล้วทีนี้หนึ่งงวดต่อมาเลขก็ออกที่เจ็ดแปด เก้าอย่างนี้นะครับก็เข้ามาที่แปดแล้วก็เก้านะครับนี่หลักสิบนี่หลักหน่วยนะครับบางครั้งก็จะเป็นฝั่งนี้หลักหน่วยบางทีก็เป็นหลักสิบนะครับแล้วหนึ่งในนั้นนะครับ ที่ว่าหลายจังหวะก็คือ ในสูตรข้างหน้านี้เขาจะมีหลักร้อยอยู่ด้วยนะครับ ที่เดินมาตามที่เขาเดินนะครับ ทีนี้แอดก็เลยมาตั้งแบบใหม่นะครับ ให้เป็นแบบนี้ อ่า แต่ก็ยังบวก ผลลัพธ์ได้เท่าเดิมแบบเดิมนะครับ ก็คือแบบนี้นะครับ เดี๋ยวแอดก็จะลอกออกมา สักหก เจ็ด แปดงวดนะครับตั้งแต่งวดที่ออก ห้าเก้าสี่นะครับที่เขาเดินยาวกว่านั้นนะครับ เดี๋ยวแอดจะให้ดูนี่นี่นะครับก็คืออย่างงวดนั้นนะครับ ออก รางวัลที่หนึ่งเราเอามาตั้งไว้นะครับก็คืองวดนู้นออกที่ หก สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้านะครับ บวกในงวดนี้เพื่อจะไปใช้ในงวดถัดไปนะครับ ก็จะเอาแบบหกบวกสองอย่างนี้นะครับได้เท่าไหร่ได้แปด อย่างนี้นะครับแล้วก็สองบวกศูนย์ได้สองอย่างนี้นะครับศูนย์บวกสี่ได้สี่ แล้วก็สี่บวกศูนย์ก็ได้สี่ ห้าบวกศูนย์ก็ได้ห้าอย่างนี้นะครับนี่คือจังหวะแรกนะครับผม จังหวะที่สองนะครับ ก็จะใช้ ตัวที่บวกกันได้นี่แหละนะครับก็คือ เอาแปด บวกกับสี่นะครับ เอาแปดบวกกับสี่ได้เท่าไหร่ได้สองเอามาใส่ในสี่เหลี่ยมไว้นะครับนี่ครับแปดบวกสี่ได้สองเอามาใส่ไว้นี่นะครับตัวนี้เราไม่ได้ใช้นะครับแต่เอาไว้ใช้ทีหลังก็คือเอาไว้ทำเป็นสูตรดับหลักหน่วยบนนะครับ แล้วทีนี้ก็เอา สี่มาบวกห้านะครับ ได้เท่าไหร่ก็เอามาไว้ตรงนี้เพื่อที่จะบวกกันกับสองตัวที่ได้ก่อนหน้านี้นะครับ แต่สี่บวกห้าได้เก้านี้นะครับเก้าตัวนี้เราจะใช้ด้วยนะครับใช้ในกลุ่มนี้นะครับ แล้วเอาเก้าบวกสองได้เท่ากับหนึ่งนะครับก็ไล่ไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับสูตรแรกนะครับ ก็จะได้อยู่ที่เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับนี่คือจังหวะที่สามนะครับจังหวะที่สี่นะครับ ก็คือเอาหัวท้ายนี้ครับเอาแสนกับหน่วยนะครับบวกกันที่เป็นโค้งมาที่แอดทำให้ดูตอนแรกนั่นแหละนะครับ หกบวกห้าได้หนึ่งนะครับ ก็นับไปก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วบวกสามคงที่นะครับ บวกสามคงที่ ก็จะได้แปด สูตรที่สองก็จะได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปด นะครับผม ผลรางวัลในงวดนั้นนะครับ <coughs> ออกที่ ห้าเก้าสี่นะครับ ห้าเก้าสี่ แล้วตัวที่เข้านะครับ ก็คือ เก้าตัวนี้นะครับ มาในหลักหน่วย แล้วสี่ตัวนี้ก็ <coughs> มาในหลัก อ่ะสิบอ่ะเก้าตัวนี้มาในหลักสิบนะครับสี่ตัวนี้มาในหลักหน่วยตัวแถมอยู่ในสูตรนี้ในเองนะครับแต่ สี่ที่อยู่ในสูตรนี้ เขามาทั้งสองสูตรแบบลักษณะนี้นะครับก็คือ ได้เก้า สี่ สี่ เก้านะครับ บางงวดเขาก็ เข้าตัวกลับนะครับเพราะเป็นสูตรยังไม่ปักหลักนะครับแต่ หลังๆมาเขาก็เดินตรงนะครับ แต่ ถ้าเกิดว่าเอามาจับคู่กันแล้วจริงๆนี้ก็จะได้อันนี้หกตัวนะครับนี่หกตัวก็จะได้หก หก สามสิบหกคู่ชุดนะครับแต่ แอดจะไม่เอาบวกกันจะไม่เอาประกบกันทั้งหมดนะครับก่อนที่จะประกบกันในแต่ละงวดนะครับแอดก็จะเอา สูตรดับ สูตรดับบนนะครับ ตัวไหนมาเทียบเคียงก่อน แล้วค่อยตัดออกให้เหลือ ให้เหลือสูตรละ สามหรือสี่ตัว ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับหาเทียบเคียงก่อนให้เหลือสามถึงสี่ตัวแล้วค่อยมาประกบคู่กันก็จะได้อยู่ที่ประมาณ บางงวดก็จะได้อยู่สิบแปดชุดบางงวดก็ได้สิบสองชุดบางงวดก็ได้เก้าชุดนะครับ อย่างนี้นะครับผม แล้วงวดถัดมานะครับ นี่ครับก็บวกในลักษณะนี้นะครับอันนี้แอดมันจะตาลายหน่อยนี่แอดก็จะทำเป็นปากกาสีแดงแดงให้ดูเพื่อที่จะได้ไม่ตาลายนะครับอันนี้ก็คือผลรางวัลนะครับผลรางวัลที่หนึ่งนะครับรางวัลที่หนึ่ง อ่างวดที่ออกห้าเก้าสี่ที่ผลลัพธ์ที่ได้งวดเมื่อกี้นี้ก็เอา อ่าสี่สามหกห้าเก้าสี่นี้มาตั้งนะครับก็บวกห้อยลงมานะครับก็สี่บวกสามได้เจ็ดอย่างนี้นะครับสามบวกหกได้เก้า หกบวกห้าได้หนึ่ง ห้าบวกเก้าได้สี่นะครับเก้าบวกสี่ได้สามอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ จังหวะที่สองก็เอาเจ็ด บวกหนึ่งนะครับผมได้เท่าไหร่เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดเอาใส่ในช่องนี้ไว้นะครับ ช่องนี้เราเอาไว้ใช้ในงวดถัดไปนะครับ อ่าอย่างงวด ที่ผ่านมานะครับได้สองใช่ไหมครับที่ว่าหลักดับหลักหน่วยใช่ไหม ก็ก็เอาสองนี้แหละครับลบสอง สองลบสองได้ศูนย์ ก็จะ ไม่มีในหลักหน่วยในงวดถัดมานะครับ สองลบสองได้ศูนย์อันนี้หลักหน่วยเป็นสี่ อ่าแล้วก็สามารถมีตัวตัดได้อีกหนึ่งตัวนะครับผม เจ็ดบวกหนึ่งนะครับได้แปดก็ใส่สี่เหลี่ยมไว้ก่อนนะครับแล้วก็ เอาหนึ่งบวกสาม ได้สี่นะครับ สี่ตัวนี้ใช้อยู่นะครับ ก็เอาแปดบวกสี่นี้ได้สิบสองนะครับก็ไล่ไปเลยสอง สาม สี่ ห้าสูตรที่หนึ่งนี้ก็จะได้ สี่ สอง สาม สี่ ห้า หกอ่าเขาซ้ำกันเองนะครับเพราะว่าตัวที่บวกกันได้แบบนี้นะครับ แล้วทีนี้สูตรที่สองนะครับก็ใช้หัวท้ายเลยนะครับแสนกับหน่วยบวกกันนะครับก็จะได้แปดนะครับ ก็นับไปก่อนแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับบวกสามคงที่ก็จะได้ห้า รางวัลในงวดถัดไปนะครับออกที่ห้าแปดสามนะครับ งวดนี้ก็เข้าที่ตัวกลับนะครับผม ฝั่งนี้มาที่แปดนะครับฝั่งนี้มาที่สามนะครับแล้วหนึ่งในนั้นสูตรนี้ก็มีหลักร้อยนะครับผม ก็นี่นะครับห้า นะครับ สูตรนี้เขาจะมีทั้งหลักร้อยและก็สิบหน่วยนะครับผม เป็นอย่างนี้นะครับก็ห้าแปดสามก็ถูกต้องไปนะครับผม แล้วก็เป็นแบบนี้ไล่มานะครับก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับต่อเนื่องมานะครับบวกลักษณะเดียวกันนี่แหละนะครับทำมาแล้วก็เข้ามาจนกระทั่งถึง งวดนี้นะครับต้องรัดเอาด้วยนะครับเพราะว่ามันจะประหยัดเวลานะครับผม แล้วก็อย่างงวดล่าสุดนะครับผม งวดล่าสุดนี้นะครับ เก้าหนึ่งสาม หนึ่งศูนย์หกนะครับ ก็เอาเก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ หนึ่งบวกสาม หนึ่งบวกสามได้สี่อ้าวสี่เขียนผิดนะครับโทษทีแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะนี่นะครับ เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ สามบวกหนึ่งได้สี่ สามบวกหนึ่งได้สี่ หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง ศูนย์บวกหกได้หกนะครับต่อมาก็เอาศูนย์บวกสี่นะครับก็ได้สี่ใส่ช่องไว้นะครับ แล้วก็เอาสี่บวกหกนะครับได้ศูนย์นะครับ แล้วก็เอาสี่กับศูนย์นี่บวกกันนะครับก็จะได้สี่เหมือนเดิมนะครับก็จะได้สี่ ห้า หก เจ็ด แปดสูตรที่หนึ่งได้อยู่ที่ศูนย์ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ สูตรที่สองนะครับก็ใช้หัวท้ายนะครับแสนหน่วยบวกกันเก้าบวกหกเป็นห้านะครับก็จะได้ห้า หก เจ็ด แปด เก้าบวกสามอ่าบวก สามคงที่ก็จะได้สองนะครับสูตรที่สองก็จะได้อยู่ที่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สองนะครับผลรางวัลก็ออกในที่ เจ็ด แปด เก้านะครับผม ฝั่งนี้ก็มาที่แปดนะครับหลักสิบ ฝั่งนี้มาที่เก้าหลักหน่วยนะครับ อ่าฝั่งนี้มาครบเลยนะครับ จากตรงนี้มานะครับจากตรงที่เขาเข้ากลับมาแปดสามตรงนี้นะครับเขาก็เข้า เข้าตรงมาอ่าเข้ากลับมาอีกงวดหนึ่งนะครับนี่นะครับสามสองแล้วเขาก็เข้าตรงนะครับที่ ศูนย์ สามแล้วก็ มีหลักร้อยด้วยนี่นะครับ ตรงนี้นี่ก็เหมือนกันนะครับ สามหลักร้อย แล้วถัดมานะครับ ก็หก หก เก้านะครับก็มีหก เก้าด้วยเดี๋ยวก็มีหกในเก้าด้วยเข้าที่หก เก้านะครับแล้วก็เป็นหลักร้อยด้วยนะครับผม เมื่อถัดมานะครับหนึ่งศูนย์หกนะครับนี่ฝั่งนี้ก็มีศูนย์ฝั่งนี้มีหกอันนี้เข้าเข้าตรงนะครับหลายงวดแล้วนะครับ ก็ยาวมาเข้าตรงนะครับแล้วก็ มีหนึ่งหลักร้อยนะครับฝั่งนี้จะมีหลักร้อยมาตลอดนะครับ แล้วก็ งวดถัดมานะครับก็ออกศูนย์ หกอีกนะครับฝั่งนี้ก็ได้ศูนย์ฝั่งนี้ก็ได้หกนะครับฝั่งนี้ก็มีหนึ่งหลักร้อยนะครับผม แล้วงวดล่าสุดนะครับ ก็ออกที่แปด เก้านะครับ ก็มีเจ็ด เนี่ยหลักร้อยอีกเหมือนเดิมนะครับเจ็ด แปด เก้านะครับผมแล้วงวด ที่จะถึงนี้นะครับผม ก็จะมาดูกันว่าจะได้แบบไหนนะครับ เอารางวัลที่หนึ่งมาตั้งนะครับหนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด แปด เก้านะครับผม หนึ่งบวกสองได้สาม สองบวกหนึ่งได้สาม เจ็ด หนึ่งบวกเจ็ดได้แปด เจ็ดบวกแปดได้ห้านะครับ แปดบวกเก้าได้เจ็ด แล้วก็เอาสามกับแปดนี้มาบวกกันนะครับก็จะได้หนึ่งนะครับ หนึ่งตัวนี้เราเอาไว้ใช้เป็น เลขดับหลักหน่วยนะครับ แล้วก็เอาแปดบวกเจ็ดก็จะได้เท่ากับห้านะครับ ห้าขีดไว้นิดนึงนะครับ แล้วก็ห้าบวกหนึ่งนี้บวกกันนะครับห้ากับหนึ่งบวกกันก็จะได้หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ ได้อยู่ที่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สูตรที่สองนะครับ หนึ่งบวกเก้าได้ศูนย์ ก็จะได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่บวกสามก็เป็นเจ็ดนะครับ <coughs> แล้วทีนี้เราก็จะมาจับคู่หาตัวตัดเพื่อที่จะจับคู่นะครับผม หาตัวตัดเพื่อที่จะจับคู่ ถ้าจะจับคู่หมดเลยมันจะเยอะนะครับก็คือหก หก สามสิบหกนะครับ นำซ้ำยังไปกลับอีกนะครับมันก็จะเยอะนะครับก็หาตัวตัดเดี๋ยวแอดเอา สูตรที่ทำไว้เป็นเลขดับมา เทียบดูนะครับผม นี่นะครับ แอดก็จะเอา <coughs> ผลลัพธ์จากการคำนวณมาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับสูตรที่หนึ่งได้ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์สูตรที่สองได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ดนะครับผมแล้วทีนี้เรามาดูตัวดับกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝั่งนี้ไว้นะครับเดี๋ยวดูทั้งหมดมันตาลายนะครับเราจะดูหลักร้อยก่อนนะครับถ้าดูอย่างนี้มันตาลายกันนะครับ ปิดไว้นิดนึงนะครับผม อันนี้นะครับ ปากกาสีแดงนี้นะครับก็แทนค่าหลักร้อยในแต่ละหลักนะครับผมส่วนจุดไข่ปลานี้ก็คือ <coughs> ที่แอดได้ทำไว้แล้วมันเป็นดับนะครับ หนึ่งจุด ต่อหนึ่งสูตรนะครับผมก็คือ ศูนย์นะครับดับหลักร้อยนะครับติดดับนะครับที่ติดดับนะคาดว่าจะไม่มานั่นเองนะครับ ติดดับอยู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสูตร หนึ่งติดดับอยู่ที่สามสูตรสองติดดับสองสูตร สามติดดับสองสูตร สี่ติดดับหนึ่งสูตรห้า หก เจ็ดไม่ติดดับนะครับในหลักร้อยนะครับ แปดติดดับสี่สูตรเก้าติดดับหนึ่งสูตรนะครับแล้วทีนี้ อันที่เขาติดดับหนึ่งสูตรนั้นเราจะนำไปใช้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตัดได้อีกก็คงเดี๋ยวคอยคอยดูกันว่าจะตัดได้อีกไหมนะครับ เพื่อเป็นการไม่ประมาทนะครับเราก็เอายกไปเลยก่อนสี่ แต่แต่เราเน้นที่ห้า หก เจ็ดก่อนนะครับห้า หก เจ็ดแล้วก็สี่ เก้านะครับก็เอามาวางไว้นี่นะครับ ตรงนี้นะครับห้า หก เจ็ด สี่ เก้านะครับในหลักร้อย ในหลักสิบนะครับ ในหลักสิบศูนย์นะครับติดดับสี่สูตรหนึ่งติดดับสองสูตรสองกับสามไม่ติดดับนะครับอันนี้ตามสูตรเฉยๆนะครับ ถ้าเกิดขัดใจก็ <laughs> ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าสูตรมันก็คือสูตรนะครับ สี่ติดดับสองสูตรนะครับห้าไม่ติดดับหกติดดับสองสูตรเจ็ด แปดไม่ติดดับ เก้าติดดับสามสูตรนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเอาหลักสิบนะครับสอง สาม ห้า เจ็ด แปดนี้ไปวางไว้นะครับก็ให้นี่นะครับหลักสิบ ที่ไม่ติดดับนะเอาวางไว้นี่ก่อนสอง สาม ห้า เจ็ด แปดนะครับผม และ สุดท้ายนะครับหลักหน่วย ศูนย์ติดดับอยู่ที่ห้า สี่สูตรนะครับหนึ่ง หนึ่งสูตร สองติดดับอยู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดสูตรนะครับ สามไม่ติดดับนะครับสี่ติดดับสามสูตรห้าติดดับสองสูตรหกติดดับสี่สูตรเจ็ดไม่ติดดับนะครับแปดติดดับที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกสูตรนะครับเก้าติดดับสามสูตร เพราะฉะนั้นก็จะเอาสามกับเจ็ดนะครับแล้วก็หนึ่งนะครับเป็นตัวรองนะครับเพราะว่าเขาติดดับแค่หนึ่งนะครับก็จะเอาสาม เจ็ด หนึ่งเป็นไว้ที่หลักหน่วยนะครับผม แล้วทีนี้เราก็มาดูกันนะครับ สูตรที่เราได้เมื่อกี้นี้นะครับ มาดูว่าตัวไหนที่มีอยู่ในนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปจับคู่นะครับ เลขที่ไม่มีอยู่ในนี้เลยก็คือเลขศูนย์นะครับเราตัดศูนย์ออกไปก่อน เนี่ยไม่มีในสิบในหน่วยแล้วครับแล้วก็เก้านะครับไม่มีในสิบในหน่วย ตัดออกไปก่อนนะครับ หกไม่มีในสิบแล้วก็หน่วยนะครับ แล้วก็ สองมีไหมสองมีนะครับหนึ่งมี สามมี สี่ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เราก็จะได้ตัวที่มาจับคู่กัน อยู่ที่ ห้า เจ็ด แปดนะครับแล้วก็ หนึ่ง สอง สาม เจ็ดนะครับ จับคู่กันก็จะได้อยู่ที่ สาม สี่ สิบสองคู่ชุดนะครับ ลดลงได้เยอะนะครับจากสามสิบหกคู่ชุดนะครับ ก็จะจับคู่กันก่อนนะครับผม ก็จะได้อยู่ที่ ห้า เขาไม่มีที่รอง โทษทีโทษทีแป๊บหนึ่งนะครับ ห้า ห้าหนึ่งนะครับห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ดนะครับแล้วก็ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดเจ็ดนะครับล่างเบิ้ลแปดแปดบนเบิ้ลเจ็ดเจ็ดนะครับนี่ แล้วก็ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดเจ็ดนะครับ ครบนะครับ สามสี่สิบสองชุดนะครับ อันนี้ยังไม่ปักหลักดีนะครับแต่ที่เขาเดินมานี้ก็เอา สิบสองชุด สิบสองชุด ที่เขาเดินมาหกงวด หกหรือเจ็ดงวดนะครับที่เขาเดินมาเขาเข้า แป๊บหนึ่งนะครับเขาเดิน นี่สามสองนี่ หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ ห้ากับงวดที่แล้วนะครับห้างวดเขาเดินตรงนะครับ แล้วงวดต่อไปเขาจะเดินตรงหรือเปล่าหรือว่าเขาจะไปกลับแบบไหนนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาไปชนกันกับหลักสิบบนอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยหาหลักสิบบนหลักหน่วยบนนะครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม นี่นะครับสองตัวบนอันนี้ไปกลับอยู่นะครับงวดประจำวันที่หนึ่ง งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบสองหกห้านะครับ ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าเจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดเจ็ด แปดหนึ่งแปดสองแปดสามและแปดเจ็ดนะครับผมแล้วทีนี้นะครับ ตรงนี้นะครับที่แอดบอกว่ามันมีหลักร้อยอยู่ด้วยนะครับแล้วเราดูซิว่า ตัวไหนจะมาหลักร้อยนะครับเดี๋ยวแยกกันไว้ตรงนี้ก่อนนะตาลายนะครับที่ขีดค่าไปแล้วนะครับก็จะมีหนึ่งห้า หก เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับ หลักร้อยอยู่ตรงนี้นะครับมี ห้าหกเจ็ดสี่เก้านะครับที่ไม่ติดดับนะ ห้าหกเจ็ดสี่เก้าเรามาดูตรงนี้สิ ห้าหกเจ็ดสี่เก้า ห้า หก เจ็ด เก้านะครับผม แปดนี่ไม่มีนะครับศูนย์นี่ไม่มีก็แสดงว่า หลักร้อยนะครับ ความน่าจะเป็นของมันนะครับ ก็จะมีอยู่ห้าหกเจ็ดเก้านั่นเองนะครับ เนี่ยชุดนี้นะครับสามารถจับคู่ได้เป็นร้อยสิบหน่วยบนได้เลยนะครับ สูตรเพชรนะครับไม่ได้ใช้นานแล้วนะครับเขายังเดินอยู่นะครับผม สูตรเก่าเล่าใหม่ก็ว่าได้นะครับผมเขาเดินดีนะครับเมื่อก่อนแอดใช้สูตรนี้แหละนะครับสามารถ ลืมตาอ้าปากได้อยู่ในช่วงนู้นนะครับตั้งแต่ยังไม่ได้ทำ YouTube นะครับผม ไม่ได้คิดอะไรเยอะก็ใช้แค่ สองสาม สูตรนะครับเมื่อก่อนนี้นะครับ ทีทุกวันนี้มันต้องใช้สูตรเยอะ มันก็เลย บางสูตร ก็เข้าบางสูตรก็ไม่เข้าแต่ ดวงไม่รู้จะ เลือกเอาสูตรไหนนะครับผม แล้วก็สูตรดับนี้นะครับผมก็บอกไว้ก่อนนะครับมันก็คือแนวทางเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็น ดับตามสูตรเท่านั้นนะครับ สูตรที่แอดเอามาทำดับนี้ก็เป็นสูตรที่เขาเดินยาวมานะครับถึงได้เอามาทำเป็นสูตรดับแบบนี้นะครับถึงได้เอามาตัดนะครับอันไหนที่สิบกว่างวดแอดแอดไม่เอามาตัดนะครับเอาแต่ที่เขา ยี่สิบห้าขึ้นสามสิบนะอย่างนี้นะครับเอามาตัดแต่ถ้าเกิดว่าเขาจะหลุดในงวดนี้ ก็ถือซะว่าเป็นที่ดวงเราก็แล้วกันนะครับผม ก็ยังไงก็ ฝากไว้ก่อนนะครับชุดนี้นะครับผมสิบสองคู่ชุดห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดเจ็ด แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามและแปดเจ็ดนะครับหลักร้อยที่ตัดแล้วนะครับก็ห้า หก เจ็ด เก้านะครับอันนี้ค่อยเอาไปชนกันกับหลักร้อยชนสองสูตรในอีกชุดหนึ่งชุดที่เข้ามาต่อเนื่องสี่งวดนะครับ รวมทั้งงวดที่แล้วก็ได้ออกได้นำเสนออยู่นะครับก็เข้านะครับผม ฝากไว้ก่อนแค่นี้นะครับผมค่อยติดตามชมกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณครับ